สมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ วันนี้เราก็มาถือโอกาสทำคลิป ล้อใหม่แล้วก็รีวิวใส่รถไปด้วยกันเลยนะครับผมตัวนี้เป็นล้อ Lenso นะครับ D1SR ตัวใหม่นะครับผมเป็น Lenso D1SR หยอดแดงนะครับ Racing Super Light นะครับ Edition ตัวนี้ max load อยู่ที่หกร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับผม เนี่ยเป็นโปรเจกต์ดีเป็นหยอดแดงนะครับนี่ ใครที่ชอบสีสันอ่า ทาง Lenso ก็จัดมาให้แล้วนะครับผมเพิ่มหยอดแดงเข้าไปนะฮะ เล็กๆน้อยๆนะครับรายละเอียดนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็คำว่า ดี วัน นะฮะยังเป็นสีขาวครับแล้วก็ เอส อาร์ นะครับเป็นสีแดงนะฮะ นี่เลยเป็นแบบนี้เลย ก็เพิ่มสีสันให้กับล้อ Lenso D1SR ได้เยอะขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ นะฮะ โอ้สวยขึ้นมาเยอะเลยฮะ จาก Lenso D1SR ที่ว่าตอนแรกจะมีสีดำเงานะครับ ก็มีสีสันขึ้นมานะฮะเพียงแค่เติมสีแดงเข้าไปนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับตัวนี้เบามากนะเบากว่าตัวเดิมเยอะพอสมควรเลยนะครับใส่กับตัวนี้เป็นเป็นมิตซูบิชิไททันพัทนะครับตัว สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นพลัสนะ ตัวสูงเดี๋ยวให้ดู มุมกว้างก่อนนะฮะมุมกว้าง ทรงเหมือน D1SR เลยครับแต่ว่า มีลูกเล่นมานะสีสันเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ จุดเด่นตัวหนึ่งของล้อตัวนี้ครับน้ำหนักเบาขึ้นเยอะเลยครับ ใครที่ชอบอะล้อเบานะครับตัวนี้ Lenso ตอบโจทย์อีกแล้วฮะ ทำขึ้นมาสำหรับสาวกที่ว่าชอบล้อน้ำหนักเบาๆนะฮะ ก็ใครที่อยากได้นะครับก็ลองมาสัมผัสตัวจริงที่ร้านเลยนะครับตัวนี้มีนะฮะพร้อมจำหน่ายนะครับ Lenso D1SR หยอดแดงนะครับผม โอเคครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคันนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวบอกสเปคก่อนดีกว่าครับคันนี้เป็นล้อ Lenso D1SR หยอดแดงนะครับขอบแปดกว้าง เก้าจุดห้า นะครับ ออฟเซ็ตเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ ใส่เป็นยางเดิมนะครับใส่เป็นยาง Bridgestone สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ช่วงล่างเดิมนะผมคันนี้ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อ๋อเดี๋ยวถ้ามีล้ออะไรใหม่ๆแบบนี้เข้ามาใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะครับ ใครที่ติดตามอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมทุกอย่างนะครับข้อมูลต่างๆผมจะแปะไว้ทางด้านล่างคลิปนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับกับ Lenso D1SR หยอดแดง สวัสดีครับ